นี่คือบริเวณวัดบ้านพะเนานะ มื้อนี้ผู้ข้ามีภารกิจเนาะ มาเอารถแล้วก็มารับยาคูไปนำได้ เพิ่นจะไปเที่ยววัดหลวงปู่มุนีว่างาน โอ้วัดบ้านพะเนานี่ เพิ่นจะไปเที่ยว ไป ไปนอนพักแรมที่วัดหลวงปู่มุนีบ้านอ่างก็ได้ หมู่เพิ่นนี่ละว่าง่าย ผู้ข้าบ่เคยมาที่วัดนี่ก็ได้ วัดบ้านพะเนา กลางวัดก็เจ้าก็มีโพเด้ โพน้อยอยู่กลางวัดเพิ่นนี่ นี่ละวัดบ้านพะเนา ไผบ่จักผู้ข้าป๋าทองคำพาชม เอามาเบิ่งวัดบ้านพะเนา มีโบสถ์เด้ มีอันหอระฆังงามเลย เขาเจ้าสร้างไว้ นี่ล่ะ มีโค้งบักใหญ่ผู้จึงขึ้น โค้งก็มีได้ ศาลาเนี่ย ศาลาต่ำ ศาลาบ่สูงเด้ ศาลาอยู่กลางวัด กลางวัดบ้านพะเนาล่ะ ตอนภาคเช้ามื้อนี้ผู้ข้าพายาคูซามาเอารถอยู่บ้านพะเนา แต่ยังบ่ได้เมือได้ ยังบ่ได้เมือ รถเพิ่นยังมันบ่แล้ว ว่าง่าย ยังบ่แล้ว นี่ละโค้ง โค้งวัดบ้านพะเนาล่ะนี่ ระฆังก็มี ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมพาเบิ่งวัดวาอารามของไทบ้านพะเนาล่ะนี่ นี่นะวัดบ้านพะเนา ไผรู้จักผู้ข้าป๋าทองคำพาชมเอามาให้เบิ่ง อันนี้ก็โบสถ์แล้วนี่ โบสถ์บ้านพะเนา วัดบ้านพะเนาแหละ ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้ามีภารกิจเนาะ พายาคูหลวงปู่มุนีมาเอารถ เขาเจ้าก็ถวายรถยนต์คันหนึ่ง แต่ยังบ่แล้วรถก็ได้ เพราะยังมีอันเสียอยู่ว่าซั่น ยังสิกลับมาใหม่ ยังสิกลับมาเอาใหม่ว่าซั่น บริเวณนั้นบ้านพะเนานี่ หลังคาโบสถ์นกหลาแท้ๆ ก็ปั๊มมันอยู่เด้อผม นกกางเกนกกางเกหลายเด้ นกกางเกบริเวณนั้นโบสถ์วัดพะเนานี่ ข้าพามาเบิ่งวัดวาอารามของบ้านพะเนาแหละ ศาลาหอระฆัง หอระฆังอัน ได้มีโอกาสถ่ายทำโบสถ์นี่ให้ผู้ติดตามเบิ่งไว้นี่นะ โบสถ์บ้านพะเนาเป็นอย่างนี้แล้วนี่ โบสถ์เขาเจ้า ให้บ่จัก ป๋าทองคำพาชมเอามาให้เบิ่ง นี่แหละโบสถ์บ้านพะเนา ให้บ่จัก เป็นตัวนี้แล้วนี่ โบสถ์บ้านพะเนา โบสถ์บ้านพะเนาแหละ อากาศอึมครึมนะ คือฝนสิตกได้เบิ่งแล้วกันมื้อนี้ ถึงภาพมืดมามืดมาเนี่ย สงสัยคือฝนสิหยดลงไว้ง่ายนี่ หากใครจะดอกอยู่ในวัดได้ว่าบ่ย้านของฝนก็ได้ ผู้ข้าก็ นี่เราคิดพาเนี่ยครูมา เนี่ยจะซามา เอารถเอาเรือเขาเจ้าถวายรถ แต่ผู้ข้าก็ปิดคลิปไว้พอส่ำนี้